ก็โดยสมัยนั้น สุริยะเทวบุตร ถูกอสุรินทราหูเข้าจับแล้ว ครั้งนั้น สุริยะเทวบุตร ระลึกถึงพระผู้มีพระภาค ได้กล่าวคาถานี้ในเวลานั้นว่า ข้าแต่พระพุทธเจ้าผู้แกล้วกล้า ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระองค์ พระองค์เป็นผู้หลุดพ้นแล้วในธรรมทั้งปวง ข้าพระองค์ถึงเฉพาะแล้วซึ่งฐานะอันคับขัน ขอพระองค์จงเป็นที่พึ่งแห่งข้าพระองค์นั้น ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาค ทรงปรารภสุริยะเทวบุตร ได้ตรัสกับอสุรินทราหูด้วยพระคาถาว่า สุริยะเทวบุตร ถึงตถาคตผู้เป็นพระอรหันต์ว่าเป็นที่พึ่ง ดูก่อนราหู ท่านจงปล่อยสุริยะ พระพุทธเจ้าทั้งหลายเป็นผู้อนุเคราะห์แก่โลก สุริยะใดเป็นผู้ส่องแสง กระทำความสว่างในที่มืดมิด มีสันฐานเป็นวงกลม มีเดชสูง ดูก่อนราหู ท่านอย่ากลืนกินสุริยะนั้นผู้เที่ยวไปในอากาศ ดูก่อนราหู ท่านจงปล่อยสุริยะ ผู้เป็นบุตรของเรา ลำดับนั้น อสุรินทราหู ปล่อยสุริยะเทวบุตรแล้ว มีรูปอันกระหืดกระหอบ เข้าไปหาอสุรินทเวปจิตติถึงที่อยู่ ครั้นแล้วก็เป็นผู้เศร้าสลดเกิดขนพอง ได้ยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง อสุรินทเวปจิตติ ได้กล่าวกับอสุรินทราหู ผู้ยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ด้วยคาถาว่า ดูก่อนราหู ทำไมหนอ ท่านจึงกระหืดกระหอบ ปล่อยพระสุริยะเสีย ทำไมหนอท่านจึงมีรูปเศร้าสลดมายืนกลัวอยู่ อสุรินทราหูกล่าวว่า ข้าพเจ้าถูกขับด้วยคาถาของพระพุทธเจ้า ถ้าข้าพเจ้าไม่พึงปล่อยพระสุริยะ ศีรษะของข้าพเจ้าพึงแตกเจ็ดเสี่ยง มีชีวิตอยู่ก็ไม่พึงได้รับความสุข